ตอนนั้นโทรหาตีแป๊บ ไอ้เฮียทำไมมาช้าช้า
บ้านคอนเทสอะมาได้ปะ
พี่ส่วนเพื่อนเลย
ที่ขับรถ
เพื่อนเลย
เซิร์ฟลูกรถเหรอ
ไปหาก็ได้แป๊บ
กระหลักกระหลักกลางเนี่ยพี่ใกล้ถึงแล้ว
ไปมันไปไหน
ฮัลโหลมึงอุบิเหตุการนอนเหรอ ฮะไอ้สัตว์ โอ้เฮียอะไรมึงอุบิเหตุบ่อยยังมึงปล่อยพี่ตูนเหงาเนี่ย ผิดเวลาเฮียอะไรเมื่อวานนี้มึงก็นอนไปไม่ใช่เหรอ โอ้เออ ไอตีมันอุบิเหตุการ
ช่วยโชคดิช่วยโชคดิ
ผมโดน
ผมโทรไปหามันเมื่อกี้น่ะ ไม่รู้มันเดี๋ยวนี้มันมีปัญหาอุบิเหตุการนอนพี่ ใช่พี่
ปัญหาอะไรวะอุบิเหตุกับการนอน
ไม่รู้มันพี่เนี่ยช่วงเนี้ยที่ผ่านมาพี่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมาเที่ยงคืนอย่างเงี้ยพี่ มาห้าทุ่มอย่างเงี้ย มี story อยู่ก็มาสายอย่างเงี้ยคนอื่นเขา run กันเต็มระบบ ใช่มันเพิ่งตื่นกำลังอาบน้ำอยู่เลยพี่ผมโทรไปหามันเมื่อกี้เนี้ย
เป็นตอนทีนึงเลยน้อง
สิ้นเดือนมันก็นอนยาวแล้ว
เออ
เล่นเล่น
เล่นดิ
อยู่ไหนกัน
ผมเลยแล้วมันก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะลง
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
มาช่วยโชคครับ
แยกไปเอาห่อดิแยกไปเอาห่อแล้วก็ไปช่วยโชคดิใครที่เอาห่อมาแล้ว
ไอโชคอยู่ไหนโชคอยู่ไหน
โอเคครับโอเค
ลงมาดิเล่นแถวบ้านสิมึงลงมาสิ จะได้ standby เล่นถูกเพื่อนมีอยู่สามสิบเจ็ดคนน่ะยังไงก็ไหวกับตำรวจอ่ะ มาเล่นแถวบ้าน
บ้านนะไปถึงบ้านนะ
ตำรวจสามหกคนนะเว้ยเฮียตอนเนี้ย
ผมด้วยนะพี่
เวทีเก่าตำรวจเยอะนะพี่ตำรวจกับฮอเยอะมากเป็นสิบคันเลย
เฮ้ยตำรวจหน้าบ้าน
อยู่อยู่หน้าบ้านประมาณ
เซิร์ฟมันจะกลับบ้านแล้วเซิร์ฟ
มามามาเล่นบ้านมาเล่นบ้านมาเล่นบ้านเดี๋ยวกูตีตำรวจเดี๋ยวกูกักตำรวจให้ได้ตอนนี้เรากักตำรวจได้
กลับบ้านเรากลับบ้านมาใครดุ้มเสร็จแล้วกลับบ้านมา
โชคกลับบ้านนะพี่กลับบ้านนะ
พยายามพี่ยามตำรวจมาไล่
ชิงธงมีคัน
โชคอยู่ไหน
โชคโชคอยู่ไหนโชค
อยู่โคเคนพี่ตอนนี้
ไหน
ฝั่งบ้านนครบาล
นครบาลโอเคเดี๋ยวพี่ไป
ของผมในเมืองศพใกล้เอ่อแล้วนะพี่แต่ศพแคสกลับเข้ามาต่อติ๊กต็อก
เออ
จะมา
บ้านเลย
เองจะลงตรงซาเต้ป่ะ
แม่รอศพ
ยังไม่ลง ลงไม่ได้ลงไม่ได้
ของผมเหลือห้านาทีนะ
ต่อรอไปทางโพรวมนะ
ตำรวจล้อแตก
มีใครอยู่นครบาลปะรอเทรดได้เลยนะถ้าอยู่นครบาล
บ้านเลยเหลือเวลาน้อย
กลับมาเลยเพื่อนเดี๋ยว
บ้านเลยปะ
เส้นเส้นกลับบ้านนะมีเพื่อนช่วยอยู่เพื่อน
ไปช่วยบ้านก่อน
ตูมอยู่มันตูมอยู่
ชิวอยู่ข้างหลังแก
ต้อมแป๊บผมต้อมแป๊บ
พี่เช็คอยู่ไหนพี่เช็ค
เดี๋ยวขับไปรับ
พี่เช็ค
อยู่ฝั่งนครบาลนะผม
ผมอยู่สะพานเหล็กนครบาลแล้วนะ
พี่เช็คอยู่ไหนพี่เช็ค
ไปเขาขนาดอ่ะ
นครบาลแล้วเนี่ย
มานิดนึงรถเยื้องบ้านนครบาลทางขวาตรงทางเลี้ยวจะจะเห็นหอเขียว
เอาผมเดี๋ยวผมลองลองลองยื้อก่อนพี่
สวยนะ
ตำรวจอยู่
สวยน้อง
เยอะมาก
ได้กี่เคสแล้วเนี่ย นับไม่ทันว่ะ
ไปก็ไอ้ซ่า
มาดิถ้าตามมาดิ
โค้งนครบาลแล้วเนี่ย
อยู่บนเขานครบาล
หมดแล้วโชคขับเลยเดี๋ยวพี่ report ให้
เออมามาเล่นบ้านเนี่ย
พี่เห็นแล้วใช่ปะ
โชคพี่เห็นแกแล้ว
พี่บางทำอะไรอ่ะ
ขับขึ้นเรื่อยๆครับ
หน้าบ้าน
ผมแซงนะอย่างเงี้ยอย่างงี้ผมก็แซง
เหมือนเล่นตรงเนี้ย
พี่
มันเยอะนะมันดัก
เฮ้ยกลับมาเล่นบ้านเลยบ้านน้อยจัดเลย บ้านน้อยจัดเลย
ตรงร้านเสื้อผ้ากลับบ้านมาดิ
มึงทำอะไรกันอ่ะบ้านน้อยจัดเลย
ได้ปะบนเขาประมาณห้าคันนะ
ครับจัดการแป๊บนึงนะ
ยิงยางอยู่
เออมึงเข้าบ้านไปเลยมึงกักศพไปเลยมึงกักศพไปเลยมึงเล่นกักศพไปเลย
โชคขับลงทางผมไหมกลับบ้านได้ปะ
ลากลากลาก
ตำรวจพอ กักศพไปเลยรอเล่นกับตำรวจก็ได้
เข้า
ลากสี่คันเข้ามาเดี๋ยวเล่นตำรวจเลย
ปืนหน้าบ้านมาไหมยา
สลิงเลยอยู่ตรงสลิงกระเช้าลอยฟ้าเลย
มาไหนแน่เนี่ย
อยู่สลิงกระเช้าลอยฟ้า
ห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
พี่ลงมาได้ปะ
ทางผมไม้พี่อยู่พี่อยู่โชคพี่อยู่ข้างหลังแก
มาแล้วคันนึงไอ้ก๊อตมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนกลับมายังเพื่อนกลับมายังน้อยจัด
ตายนะโชคถ้าจะเทรดรถอ่ะขึ้นสายนะกินยาเลยกินยาเลย
ครับ
โชคอยู่ไหน
หักกลับบ้านอยู่ครับลุงอยู่ทาง
อยู่บนเขาอยู่เลย
ครับ
อยู่ไหนนะโชค
ตรงโพไม้
โอเคครับผมกำลังจะกลับบ้านครับตำรวจตามเยอะอยู่ครับ
ไปไปไปทางโคมามามาทางโพไม้มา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 ศพเอาศพมาด้วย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 
ไหนมาเต็น
ตอนบ้านมาตินอยู่บ้านมาตินเปิด
อยู่ในบ้านเหรอพี่ในบ้านเหรอ
ขึ้นประเทศหน่อย
ใช่เปิดปิดประตูอยู่พี่เล่น
เอ่อพี่อยู่ข้างหลังโชคอยู่หักซ้ายมาโชคหักซ้ายมา
เขามารอมึงนะ
ใช่พี่
รางรถไฟได้ปะพี่เป๊ป
ไปได้ ไป
บนเขาหน้าบ้านมีสองคันนะตำรวจอ่ะ
อ่าอ่าอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วรอดยังขับมาทางปกตินะ
โมงค่ายทหารคันหนึ่งนะพอส
มาเห็นปะพี่อยู่ข้างหลังโชคพี่อยู่ข้างหลังแก
มามา
ขึ้นซ้ายนะรถพี่ขึ้นซ้ายนะ หลักนะครับอยู่บูชาลิงนะตอนนี้ไอ้ช่องอยู่บูชาลิงนะครับอยู่บูชาลิง
โอเคโอเคโอเค
ไม่มึงมาทางปกติได้ไหม
เก็บสตรอเบอรี่แล้ว
โยกพยายามยื้อไปทางรถมันจะดับนะครับ
กำลังไป
สตรอเบอรี่
เออแล้วนะพี่ผมเออแล้ว
สวยสวยสวย
แหมดาวินพี่อุ้มเองบอกเออเซ็งว่ะ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วโชว์อยู่ไหนแล้ว
เกมครับอยู่ทางบูชาลิงเกมแล้วครับเกมแล้วไม่ไหว
ผมเออแล้วครับผมเออแล้ว
สวยสวย
เอาตำรวจเอาตำรวจเอาตำรวจช่วยโชคเอาตำรวจ
พี่โชคไป
พี่โชคอยู่ไหนพี่โชคอยู่ไหน
ตรงโพเนี่ยอยู่อยู่อยู่ตรงโพองุ่นโพ
กำลังไปกำลังไป
นี้เรื่องนี้แค่นี้เดียวเอง
เอาดิช่วยโชคเอาหน่อยดิ
พี่
ปั๊มจะพอ
สวย
ไอ้ศพ แอล จี อาร์ อยู่ตรงนี้นะเว้ยศพ แอล จี อาร์ อยู่ตรงนี้นะเว้ย
เออเออมึงไล่ไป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 
ตาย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 
ขึ้นไปเอาดิขึ้นไปเอาได้ปะเชียช็อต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 แบบ bug ไอสัตว์ช็อตแบบ bug
ขึ้นฝั่งนู้น
เอาตำรวจเอาตำรวจเอาตำรวจให้หมดห่อไปห่อตำรวจไปด้วยห่อตำรวจไปด้วยเล่นห่อตำรวจไปด้วยห่อตำรวจไปห่อตำรวจไป ห่อตำรวจเอาให้หมด
ข้างดิ
มาเติมนะมาเติมนะ
เออเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด ยิงมันดิมึงยิงมันดิมึงยิงมันดิ ไม่เป็นไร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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมึงขึ้นรถไปมึงขึ้นรถไป เอาแล้ว เมย์เมย์ มึงขึ้นรถไปเลยคนละคันเลยมึงขึ้นคนละคันเลยขึ้นรถคันเลยเออ ขึ้นรถคนละคันเลย ให้มันชุบไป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 มันจะได้ตายฟรี
ตาย
เออตายฟรีห่อนไปห่อนไปมันดื้อจัด
ข้างหลังมาข้างหลังตำรวจมาอีกเล่นกับตำรวจ
เอามันอีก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 ให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดห่อนไปห่อนไปแล้วปล้นหมาปล้นยามา
นะชุบแล้วนะชุบแล้วนะชุบแล้วนะ
ว่างห่อตำรวจหน่อยใครมือว่างห่อตำรวจมาหน่อย
เออไม่เดี๋ยวพึ่งก่อนเอาเคสมาก่อนพิง
ตายตายตำรวจตายอีก สวยอนิเมะดิสวยเอาให้หมดเดี๋ยวให้หมดดิสวย
ห่อไม้หมดเลยห่อไม้หมดเลยห่อไม้หมดถอยถอยถอย
ซ้ำดิมาเชียร์ซ้ำมาเชียร์เอาให้หมดเอาให้หมดอย่ายืนใกล้อย่ายืนใกล้ซ้ำซ้ำ
หน่อยบอกในวอลหน่อยว่าหมอหมอไม่คือ
ข้างบนเฮ้ยในรถในรถเนี่ย
หน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยยิงให้
ห่อไปห่อไปใหญ่มันชุบใหญ่มันชุบห่อไป บอกเพื่อนไม้หมดนะมึงขึ้นรถบอกเพื่อนไม้หมดหน่อย
ไม้หมดเพื่อนไม้หมด
ไม้หมดเลยพวกอุ้มพวกอะไรไม้หมดเลย
ทุบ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 เลยทุบเลยเฮ้ยฟังกูคนที่อุ้มหรือว่าไงมาให้หมดดิมาตรงโพงหุ่นให้หมดเลยมา
เฮ้ยมึงอย่ามาอยู่ใกล้กูดิเฮียมึงอย่ามายืนใกล้กูสิสัตว์
มามามา
ตายตายแล้วลุงตายลุงตาย
เลยพวกใส่ถังมายิงขา
เฮ้ยตะลองข้างหลังอีกตะลองข้างหลังอีกเพื่อนไปอยู่
ล้มล้มล้มซ้ำซ้ำนะครับ
ชุบลุงยัง
ของงุนน่ะตรงทางเข้าตีลิงอ่ะ
สวย
เข้าชาลิง
ชุบลุงยังครับ
ข้างหลัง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 
ได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ
เฮ้ยยากันหน่อยยากันหน่อยมียากันปะ
เพื่อนตายมาดูเพื่อนดิ
กระเป๋า
กระเป๋าสี่หกสามสี่หกสามสี่หกสาม
นี่ครับ
ห่อศพห่อศพมาห่อศพมาให้อุ้มติดมือไว้ทุกคนห่อศพมาห่อศพมาอุ้มติดมือไว้ไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยนี่มันมีเหี้ยอะไรมาเกาะกูวะเนี่ยไอ้สัตว์รำคาญนี่หมาย
ตำรวจตายตอนตำรวจสามหกหมอสิบสอง
ห่อไหมหมดเลย
ตำรวจห่อตำรวจให้หมดดิ
เอาเอ๋ยหมดเอาเอ๋ยหมดเอาเอ๋ยให้หมดเอาเอ๋ยให้หมด มาหาเราจัดไอ้สัตว์ เอาไปขังในบ้านเลย เจอตำรวจระหว่างทางไล่ให้หมดเลยนะไล่หมดเลยนะเจอตำรวจระหว่างทางไล่ยิงให้หมดเลยปาล่าตำรวจกันปะ
ผมบอกให้ลง
เอาพี่ตูน
เดี๋ยวไปเอา
พี่ตูนไม่ลงมาพี่
โอเคโอเคโอเค
เอาเหรอพี่
เจอตำรวจที่ไหนเอาให้หมดเลยเจอตำรวจที่ไหนเอาให้หมด
เนี่ยมันขับอยู่เนี่ยมันขับอยู่เนี่ย
ติดมือได้แล้ว
เนี่ยมึงไล่ยิงมาดิมึงไล่ยิงมาดิไหนบนเขาบนเขาบนตัดไม้เนี่ย
เขาตัดไม้อ่ะ
กระทืบมันกระทืบมัน
กระทืบตลอดเนี่ยมึงเห็นกันหน่อยดิ
ในฝูงในฝูงในฝูงตรงรถตรงรถ
ในรถเนี่ย
ยิงไม่ตกมันยิงไม่ตกมันใส่หน้ากากกันน้ำ
ตกบ้างแหละ
ยิงล้อไปเลยยิงล้อไปเลยอย่าไปชนเมาส์อย่าไปชนเขายิงล้อมัน
ข้างล่างมีตำรวจยิงข้างล่างมีตำรวจยิงมีคนเอ้ยข้างล่างมันชุบข้างล่างมันชุบ
ไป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 ลงมาลงมาลงมาเนี่ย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 
ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ตรงนั้นอ่ะ
ครับลงกลับหรือเอาต่อ
เอาต่อเอาต่อมาเอาต่อมาเอาต่อกลับมาเอาต่อไม่หนี
ไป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 
ตูนลงพี่ตูนตูน ห่อไปห่อไปติดมือไป ห่อไปด้วยใครไม่มีห่อมาเอามาเอา
ไม่มีมาห่อหน่อยใครไม่มีมาห่อหน่อย
มาห่อไปหน่อย
มีใครไม่มีมาห่อหน่อย
พี่ตูนห่อไปหน่อยพี่
คอนขาวอ่ะคอนขาว
พี่เอายากันบ้านเล็กอะไรพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมห่อให้เดี๋ยวผมพี่ตูนเรียกอะไรเดี๋ยวผมห่อให้
เจ็ดหกแปดครับ
แบ่งพี่แฟงหน่อยพี่ใครมียากันเกินแบ่งพี่แฟงหน่อย
แต่ว่าไปอุ้มหน่อยอุ้มเลย
ไปอุ้มให้หมดเลยไปไปห่อมาให้หมดเลยเฮ้ยมียากันปะมียากันปะ
ตบหลุดอีโว
ยี่แปดยี่แปดเอาให้พี่หน่อยยี่แปด
ห่อมาห่อมา
เจอตำรวจที่ไหนเอาที่นั่นนะเว้ย
มามารวมมารวมมารวม
ซ่อมตรงรางรถไฟจอดซ่อมตรงรางรถไฟมาหน่อย
ตรงไหนตรงไหน
ไหน
บนน่ะ
ขึ้นมามาย่าโอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ขึ้นมาขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดอย่าหลงนะอย่าหลงเพื่อนนะ
ไปเร็ว
แอบดีด้วย
ไหนวะคันไหนอ๋อนู่นน่ะตรงไปข้างหน้าปะตรงรถตำรวจปะ
อยู่ตรงรางรถไฟ
อ๋อนู่นนู่นนู่นตรงฮอตรงฮอตรงฮอนู่นซ้ายซ้ายซ้ายเพื่อนซ้ายทางขึ้นมาลงเล้าไก่อ่ะ
ตรงไปถนน
เฮ้ยใครขี่ฮออ่ะใครขี่ฮออยู่ข้างบนสีขาวอ่ะเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อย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 ไม่ต้องตามไม่ต้องตามกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเอาให้เล่น
ใครว่างบ้างถือศพตรงนี้
มือมือใครว่าง
บ้านนะ
กลับบ้านกลับบ้านไม่ต้องตามไม่ต้องตามเดี๋ยวเราไป reset ของที่บ้าน